สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้พบกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับดิฉันศิริการพรหมเกิดค่ะเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการผ่านทางทีวีดิจิทัลกดหมายเลข สิบเอ็ด หรืออีกช่องทางการรับชมค่ะสามารถรับชมผ่านทาง Facebook Live Live NBT ภาคกลางนะคะร่วมกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจัดรายการกับเราตั้งแต่ต้นรายการไปจนจบรายการพร้อมกันได้เลยนะคะในช่วงประเด็นสนทนาในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องของการท่องเที่ยวแบบ Low cabon ค่ะซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบรักโลกใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งจะพาไปที่สวนย่าชุเกษตรธรรมชาติค่ะจะน่าท่องเที่ยวขนาดไหนไปติดตามได้กับคุณสาวิตรีบุญครองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทีมงานเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ในจังหวัดนครปฐมค่ะ เราอยู่กันที่สวนย่าชุเกษตรธรรมชาตินะคะ อยู่กับเจ้าของพื้นที่เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าที่นี่มีความพิเศษอย่างไรบ้าง อยู่กับคุณพี่ชุติมาน้อยนาฏค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้องเรียกย่าชุเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นย่าแล้วจริงๆ เพราะว่าหลานปีนี้อายุเจ็ดขวบแล้ว
ค่ะ อืมแต่เป็นคุณย่ายังสวยอยู่ยังสาวอยู่
ค่ะ ใช่ <laughs> สาวอยู่สาวขึ้นบันได
ค่ะ วันนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นความพิเศษเพราะว่าเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยอันนี้ ป่าหรือสวนหรือยังไงบ้างพี่ชูเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
จริงๆมันก็เป็นรูปแบบการทำเกษตรอินทรีย์แบบหนึ่งเนาะเราเรียกมันว่าวนเกษตร ซึ่งวนมันคำแรกก็แปลว่าป่าอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแสดงว่าเป็นเกษตรในป่า
ค่ะ
มันเป็นเป็นลักษณะของเกษตรนิเวศผสมผสานที่มันจะทำให้เราอยู่กับระบบนิเวศที่ถูกต้องในการลดละเลิกการใช้สารเคมี
อืม
แล้วก็พืชเกื้อกูลกันแบบเต็มรูปแบบเลยจริง
ค่ะ ทำมานานยังคะตัวนี้
ๆก็จริงๆเริ่มต้นทำก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะค่ะแปลงนี้แปลงที่สามแล้วทดสอบทดลอง
แปลงที่สาม แปลงที่สามนั่นหมายความว่าคือสองสองแปลงที่ผ่านมาก็คือทำรูปแบบเดียวกันหรือว่าแตกต่างกันยังไง
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ใช่ทำรูปแบบเดียวกันค่ะแต่ว่ามันลองผิดลองถูกนะเพราะว่าในประเทศไทยมีรูปแบบนี้น้อยมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาการเติบโตของพืชเพื่อเราดูกันว่าเขาพึ่งพากันได้ตลอดสดตลอดฝั่งจริงหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยมันลดการใช้ของจากภายนอกเข้ามาเพื่อมาปนเปื้อนภายในเพื่อทำให้มันเป็นเกษตรออร์แกนิก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องทดสอบทดลองด้วยตัวเองคือใช้ชีวิตเราทั้งชีวิตน่ะแล้วก็ใช้พื้นที่เราทั้งหมดในการทดสอบทดลองมาเรื่อยๆก็เลยเป็นแปลงแห่งห้องเรียนห้องเรียนเกษตรธรรมชาติจริงๆใช่
ค่ะ ห้องเรียนเป็นห้องเรียนเกษตรธรรมชาติ ก่อนหน้านี้พี่ชูทำทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ก็หลายอย่างนะคะก็แรกๆคือไม่ที่ไม่เคยทิ้งเลยก็คือการเป็นเกษตรกรมาตลอดแต่ว่าก็จะมีบางช่วงของชีวิตที่ไปช่วยแม่ขายผลไม้ในกรุงเทพเพราะว่าแม่เนี่ยรับซื้อผลไม้ในชุมชนแล้วก็เป็น
ค่ะ
เกษตรกรที่เป็นแม่ค้าด้วยในตัวแล้วก็มีบางครั้งก็คือก็ค่อนข้างใฝ่รู้เนาะอยากรู้เรื่องชาวบ้านก็ไปเรียน
<laughs> ค่ะ
<laughs> ไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเนาะซึ่งจริงๆก็จบด้านพิพิธภัณฑ์
ค่ะ อ๋อ
museum เลย museum education
อยู่นะมันมันมันไปคนละทางกันนะ
<laughs> คือใจรักไงชอบแล้วก็อยากไปเรียนด้านนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทำงานด้านประชาสังคมเรื่องการอนุรักษ์แม่น้ำท่าจีน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของนโยบายสาธารณะในจังหวัดก็จะไปผูกพันตัวไปมีส่วนร่วมช่วย ชุมชนในการขับเคลื่อนงานวิชาการด้านนโยบายสาธารณะ
อืม
ในในจังหวัดของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าทำทำทำหลายด้าน
ทำหลายด้าน
แต่ว่าเพื่อสังคมซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่
ค่ะทีนี้พี่ชูคะในส่วนของตัวของสวนย่าชุเกษตรธรรมชาติ
อืม
พื้นที่นี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ตามโฉนดเลยเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณสามสิบไร่
โอ้
สามสิบไร่ ก็โชคดีที่แม่ยกให้
ค่ะ
<laughs> แม่ไม่รู้โชคร้ายหรือเปล่าทำนก
ค่ะ
เออก็สามสิบไร่แต่จริงๆแล้วมันทำเป็นพื้นที่เขาเรียกว่า ปรับปรุงเป็นพื้นที่เกษตรทีละแปลงทีละแปลงเนาะมันก็จะมีอายุไม่เท่ากันแปลงแรกที่เราทดสอบทดลองเนี่ยสิบไร่
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆขยายห้าไร่ทีละห้าไร่อ่ามันก็เลย อายุไม่เท่ากันเพราะว่าการทดสอบทดลองจริงๆหรือว่าโดยกำลังของเราที่เราทำนะเพราะเราไม่ได้มีแรงงานเยอะเราก็ต้องทดสอบไปด้วยว่าอ๋อขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้นะทำไหวสองคนตายาย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มีคนงานบ้างเล็กน้อย
ค่ะ
พออันนี้เขาเรียกพี่เลี้ยงน้องพออันนี้เริ่มไหวแล้วได้มีรายได้นิ่งแล้วเราก็เริ่มพัฒนาแปลงใหม่ทีละห้าไร่ห้าไร่เขาเรียก
อ๋อ
พี่เลี้ยงน้อง
คือคือไม่ได้ทำทีเดียวทั้งหมด
ไม่ต้อง ไม่ได้โคมคาม
เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดทำทีเดียวทั้งหมดนั่นคืออาจจะบางทีอาจจะไม่ไหว อาจจะไม่ได้ผลดีด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คือลักษณะของเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรนิเวศเนี่ยเขาเรียกว่าเราต้องคอยเฝ้าเขาว่ามันคุมระบบของเขาได้ไหมเขาเรียกมันไม่โอเวอร์จนเป็นล้มแบบโดมิโนอ่ะ
ค่ะ อ่า
เออ อันนี้มันหมายถึงกำลังแรงงานของเราด้วยนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าพอมันไม่ไหวเราทำไม่ไหวเราต้องทิ้งทิ้งคว้างๆไปหรือว่าไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรเนี่ยมันก็ทำให้ มันเป็นการไปจ่ายเพิ่ม
อืม
รายได้ไม่พอกับรายจ่าย
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกพี่เลี้ยงน้องไม่ไหว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เอ่อมีระบบของการคิดแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปใครที่อยากเริ่มมีงานเดียวก็เริ่มงานเดียวมีไร่เดียวก็เริ่มไร่เดียวอย่าไปผีผามกระโดดลงไปเพราะมันคือต้นทุนมาก
ค่ะ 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 อย่างที่เราเราเห็นในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ
อืม
จะพูดว่ายังไงดีเป็นการเกษตรแบบที่รวมผสมผสานไว้หมดเลย
ใช่
มีมีป่า มีผักสวนครัวมีต้นมีผลไม้
ใช่ ใช่
มีแหล่งน้ำด้วยตอนนี้เราแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงบ้างคะพี่ชู
ค่ะ จริงๆถ้าเราทุกคนจะเข้าใจเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะ
ค่ะ
หลักการคิดแบบว่าโคกหนองนาโมเดลจริงๆก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ทีนี้เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ลุ่มภาคกลางเนาะระดับน้ำทะเลไม่สูงเนี่ยวัฒนธรรมการยกล่องสวนเขาเรียกว่ามีมีมีพื้นที่ดินที่สูงเป็นเป็นเป็นร่องนะ
อือฮึอืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีร่องน้ำแล้วก็มีดินแล้วก็มีร่องน้ำเนี่ย มันเป็นระบบการจัดการระบบการเกษตรในพื้นที่ลุ่มที่ได้ผลผลิตดีและสามารถปลูกไม้ผลได้อายุยืนสิบปียี่สิบปีได้
อืม
แบบนี้เนี่ยเราก็ยังใช้อยู่ก็ยังใช้ไม่ไม่ไม่ได้คิดอยากจะปรับตัวเองเป็นโคกหนองนาแบบทางอีสานทางเหนือเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารูปแบบนี้มันคือรูปแบบการทำโคกหนองนาแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งลักษณะวิธีคิดแบบทฤษฎีใหม่เช่น ปลูกเป็นพื้นที่บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่พื้นที่น้ำสามสิบพื้นที่ไม้สวนไม้ป่าแต่มันไม่ได้แบ่งแยกจากกันเป็นก้อนๆทั้งหมดผสมผสานอยู่ด้วยกันได้ในพื้นที่เดียวกันเพราะว่าพืชมันไม่คิดเหมือนคนนะ
ค่ะ
เดินไปโซน A เดินไปโซน B พืชไม่เหมือนกันพืชต้องการเพื่อนเนี่ยอย่างเรามองเห็นถ้ากล้องมองเห็นเนาะ
อ่าอ่า
จะมีต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ลักษณะแสงที่พึ่งพากัน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็คุยกันนะเราก็คิดว่าเขาแบบสนุกสนานเนาะมันมีความหลากหลายเขาเรียกสังคมพืช
ค่ะ อืม สังคมพืช
ใช่สังคมพืชหรือว่าถ้าเราเป็นแนววิชาการหน่อยมันก็เป็นหลัก
อืม
ecosystem แบบหนึ่ง
ค่ะ
ที่มันทำให้ทุกอย่างมันมีความสมบูรณ์ในตัวกันเองเกื้อกูลกันเองเช่นต้นนี้ให้ร่มเงาต้นเล็ก
อืม
อมน้ำไว้ให้ข้างล่างกล้วยก็อมน้ำไว้ให้หน้าแล้งพืชหลักก็ไม่ขาดน้ำ
ค่ะ
ก็ยังออกดอกออกผลได้ ไม้สมุนไพรต้นเล็กต้นน้อยก็อยู่โคนๆไป
อืม
ผักพริกมะเขือก็อยู่แทรกระหว่าง
ค่ะ
มันก็ทำให้เรามีเก็บมีกินถ้าสวนป่าแบบเดียวเนี่ยเราอาจจะต้องรอเวลาผลผลิตแบบเป็นป่าไม้เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แต่สวนป่าแบบพืชเกษตรเนี่ยจังหวะของการเว้นวรรคพืชเอ่อเรื่องแสงเรื่องการเขาเรียกไม่คุกคามกันอะไม่กินกันอะ
อืม ค่ะ
อยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ไปกับเขา
อืม
แล้วก็ได้บทเรียนไปทำอีกแปลงหนึ่ง
กว่าจะได้มาแต่ละแปลงนี้ก็เรียกว่า ต้องมีการศึกษาข้อมูลเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ก็ด้วยค่ะ แรกๆก็หนังสือไทยไม่ค่อยมีเนาะ
อ่าค่ะ
อ่านหนังสือแปลต่างประเทศก็เยอะอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าแล้วก็ที่สำคัญเราก็ต้องชะโงกดูด้วยเราก็ต้องดูระบบทั่วๆไปในธรรมชาติว่าเอ้าต้นนี้เขาอยู่กันมานานอยู่ข้างบ้านเรานี่เองอ่าเราก็ต้องจำลองมาใช้
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็ถ้ามีอยู่ในสวนเราเราก็ต้องรอดูว่าสองปีผ่านไปเขาอยู่ร่วมกันเป็นยังไงระยะห้าเมตรไหวไหมไม่ไหวเราต้องซอยออกเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราไปเดินดูในสวนเราจะเข้าใจที่เราจัดการเอาไว้มีทั้งไม้ปรับปรุงดินพืชสมุนไพรไม้ผลกินได้ไม้ผักอายุพวกผักอายุสั้นแล้วก็ผักอายุยืนมีหลายแบบมาก
อืม ค่ะ อืมค่ะตอนนี้นอกเหนือจากการเขาเรียกว่าปลูกพืชผักต่างๆเพื่อจำหน่ายด้วยกินใช้ในครัวเรือนด้วย
อืม ใช่
ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วท่องเที่ยวแบบ low carbon
ใช่ค่ะ Low carbon
เป็นยังไงบ้างคะนักท่องเที่ยวที่มาเขาจะได้ สัมผัสบรรยากาศแบบไหนบ้าง
อ่าก็คืออย่างแรกเนี่ยเราคิดว่าทุกวันนี้เทรนด์การท่องเที่ยวเขาเรียกว่าไปไปเที่ยวด้วยได้ความรู้สึกของการไปเที่ยวเนาะ tourist เนาะแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเขาเรียกเป็นคุณค่าชีวิตแบบหนึ่งที่เราต้องคือทุกคนจะมองหาเรื่องนี้มันไม่ได้เที่ยวแบบโป้งชึ่งสนุกสนานวันข้ามคืนอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วกลับใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเนี่ยกลับมามันจะมีความรู้มีแรงบันดาลใจถึงขั้นที่ว่าบางคนเนี่ยไปพลิกชีวิตเป็นอาชีพที่สองที่สามหรือเก็บไว้ในใจว่าวันหนึ่งมีโอกาสได้ทำจะได้ทำอย่างถูกต้องนั่นคือความรู้ที่สะสมพร้อมกับเดินทางท่องเที่ยว
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งนี้เราก็เลยรู้สึกว่ากล้าที่จะเปิดสวนมากขึ้นเพราะว่าเทรนเนี้ยเทรนการท่องเที่ยวแนวเนี้ยก็ค่อนข้างมาแรง
ค่ะ
เออแล้วก็พอมาบวกกับเรื่องคือคนทำเกษตรอินทรีย์เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเกษตร low carbon เนาะเราไม่เปิดหน้าดินเราไม่ใช้สารเคมีเราไม่ใช้พลังงานฟอสซิลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูจะไปกันได้กับท่องเที่ยวแบบ low carbon ก็เลยมาเจอกัน
ค่ะ
นะ
แล้วเปิดนานยังคะตัวนี้
ก็จริงๆก็ประมาณสองปีแล้วค่ะ
อืม
สองปีคือที่ที่เริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ามีกลุ่มงานวิจัยที่ชวนกันคุยเรื่องนี้ด้วยว่าเออมันจะถอดบทเรียนเพื่อเอาไว้เป็นมาตรฐานประเมินแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆยังไงให้แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ยอ๋อเขาจะได้มาปรับตัวถ้าเขายังไม่ใช่อ๋อมันต้องทำตามขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยร่วมงานกับกลุ่มงานวิจัยของสกวในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว carbonless
ค่ะ
อ่าก็เกือบสองปีแล้วค่ะ
ค่ะอ่าอย่างที่เราได้ได้พูดคุยกับพี่ชูก่อนที่จะเข้ารายการเขาบอกว่าเวลาที่เราจะรับนักท่องเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีมีเขาเรียกเป็นข้อตกลง
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะพี่ชู
ก็เราก็ต้อง <laughs> เขาเรียกไงนักท่องเที่ยวทั่วไปเขาก็ไม่รู้เนาะบางครั้งเขาเลือกมาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยว carbonless เนาะ
ค่ะ
เขาเราก็ต้องบอกเขาว่าเออที่นี่เป็นแบบนี้นะรูปแบบของเราก็คือลดละเลิกขยะทุกชนิดและสิ่งที่เรารับรองหรือบริการเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ไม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 ่ปลดปล่อยคาร์บอน
อือฮึ
เช่นเอ่อเราไม่ใช้ จานชามพลาสติกหรือว่าโฟมเลยแล้วก็พยายามให้ทุกคนเนี่ยใช้จานใบเดียวใช้แก้วใบเดียวเพื่อลดการเอาไป
ค่ะ
ล้างเอาไปสิ้นเปลืองพลังงานอื่นๆเราไม่มีห้องแอร์รองรับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของบรรยากาศ nature จริงๆเพราะว่าการที่เราเปิดแอร์มันก็ปลดปล่อยคาร์บอน
อืม
แล้วก็อาหารทุกชนิดที่เรารองรับทุกอย่างเนี่ยก็จะเกิดจากการออกแบบจากผลผลิตที่อยู่ในสวนไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อหมูให้ข้างนอก <laughs> อะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันถูกออกแบบแบบนี้เพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจว่าการใช้ชีวิตเพื่อการท่องเที่ยวของคุณนะคุณก็ลดคาร์บอนได้ถ้าคุณเพียงแต่เลือกแหล่งท่องเที่ยวที่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้
อืมค่ะ อืม ค่ะ
คุณก็จะได้เขาเรียกทำดีโดยไม่รู้ตัว
อา
อ่าช่วยโลกโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้
ค่ะ ก็คือการใช้ อ่า แก้วน้ำหรือว่าช้อนชามก็จะใช้เป็นระ
อ่า
อ่า รูปแบบที่ไม่ทำลายธรรมชาติ
ใช่ใช่
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อหมู <laughs>
<laughs> ทุกคนบอกเอ้าโอ้ทำไมผัดผักไม่ใส่หมูเออเราก็มันบางทีก็ประหยัดดีนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เออ
เราก็อยู่กับธรรมชาติที่
ใช่ใช่
ที่สำคัญคือพอเพียงด้วย
ใช่ใช่
ผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่เขามาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆมันจะมีแนวแนวหนึ่งของเขาเลยก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเพราะว่าเราพบว่าถ้าใครที่มาแล้วเขาเรียกมองหาเราอยู่พอดีก็แบบว่าเจอกันอ่า
ค่ะ อือฮึ
เขาก็จะรู้สึกดีอะว่าเออมันมีแหล่งท่องเที่ยวแนวนี้ด้วยเออไม่ต้องบริโภคให้เกินความจำเป็นเพราะใจเขามันใช่อยู่แล้วอะถ้าคนที่ใจใช่อยู่แล้วเราเลือกเราแล้วเจอกันเนาะก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอะมันมาเกื้อหนุนใจกันนะเอออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้จัดการท่องเที่ยวเราเป็นผู้ให้บริการเขาก็มาเสพสุขแล้วก็จากเราไปเขาเรียกว่ามันไม่วินทั้งคู่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
เราพบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาอย่างกลุ่มเชฟจากต่างประเทศที่ระบุมาเลยว่าต้อง
ค่ะ
packing มามาส่วนนี้
อา
เพื่อมาหาผลผลิตออร์แกนิกและออกแบบอาหารใหม่ๆ
ค่ะ
เราเองเราก็ได้ความรู้จากเขาได้แรงบันดาลใจกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ตั้งใจมาเลยเขาก็มีความรู้แบบหนึ่งเนาะแล้วก็อยากมา talk มาแลกเปลี่ยนกับเรามาถกแถลงว่าใช่ไม่ใช่หรือพัฒนาร่วมกัน
ค่ะ
พอหลังจากเขาออกไปเอ้าเราก็ได้ความรู้อีกชุดหนึ่งกลับไปด้วยเขาเรียก
อืม
win-win ทั้งคู่ซึ่งเราคิดว่านี่แหละมันจะทำให้เราไม่ไม่ตายซากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนมากอบโกยชุมชนออกไปออกไปแล้วมันแห้งตายอ่ะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นท่องจำมันก็ไม่สนุก
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เนี้ยมันทำให้พวกเราเนี่ยเออมันถูกได้รดน้ำพรวนดินไปด้วยเราก็มีชีวิตชีวามีพลังที่จะทำเรื่องดีๆในสังคมต่อด้วยเออ
อืม ค่ะ เวลาที่เราจะรับนักท่องเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณสูงสุดได้กี่ท่าน
จริงๆเราก็ออกแบบไว้ว่าแม็กซิมัมของเราเนี่ยอยู่ประมาณสิบไม่เกินสิบห้านะ
ค่ะ
เอ่อถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะแต่ถ้าเป็นกลุ่มเรียนรู้เนี่ยเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าถ้าสมมุติว่าทางมหาลัยอย่างเงี้ยคลาสหนึ่งมายี่สิบคนยี่สิบห้าคนเราก็ต้องแบบใช้พื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
outdoor เยอะหน่อย
อา
แต่ว่าในในกลุ่มที่สนุกกับทริปที่เราจัดเนี่ยทำอาหารร่วมกันด้วย
ค่ะ
มีเวลานั่งคุยกันบ้างอย่างเงี้ยหาแรงบันดาลใจหรือตอบคำถามเราจะอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
แปดถึงสิบห้า คนเท่านั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราอยากทำการท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพ
อืม ค่ะ
อืมไม่ไม่เยอะเกินไปเราเราเองก็ไม่ช้ำเขาก็ไม่วุ่นวายจนแบบไม่มีสมาธิในการฟังการเรียนรู้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ในส่วนนี้ถ้า ถ้าเวลามานี่ก็คือมี limit ชั่วโมงไหมในการเรียนรู้หรือว่า
อืม
อยู่ได้ทั้งวันหรือว่ายังไงบ้าง
ก็คือมันเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวเขามีระยะเวลาการเดินทางด้วยแหละ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราตั้งหลักไว้เนี่ยเราก็คิดว่าไม่รับแบบชะโงกทัวร์ชั่วโมงเดียว
ชะโงกทัวร์
โอ้เรากลัวมากเลยเราแบบว่ากันไว้เลยอย่ามาเลยนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
โหชอบจังเลย <laughs> ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าการเล่าแล้วเขาไม่อินกับเรื่องราวหรือได้เห็นสภาพพื้นที่เขาเรียกว่าอาตยะทั้งห้าเนาะตาเห็นจมูกดมปากชิมมือได้ทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันไม่ครบเนี่ยมันขาดขาดอ่ะมันไม่ครบลูปแล้วเราก็สงสารเขาถึงต่อให้คุณรวยแล้วมีจะจ่ายแต่ว่ามาเพื่ออะไร
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งหลักว่าขอไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมงถ้าคุณมีเวลาแบบนั้นก็คืออาจจะเป็นช่วงเช้าถ้ามาถึงเร็วอาจจะไปกินข้าวที่อื่นหรือจะสั่งอาหารทานที่นี่อาหารออร์แกนิกอะไรเงี้ยหรือเป็นช่วงบ่ายหรือถ้าเช้าสองชั่วโมงบ่ายหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไปก็ยินดี
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เนาะแต่มากได้แต่อย่าน้อย
ค่ะ อย่าน้อย
เออเพราะน้อยเรารู้สึกมันไม่คุ้มค่ากับ
อันนี้เป็นเป็นส่วนที่อยากให้นักท่องเที่ยวอยู่นานๆ
อืม ใช่
จะได้พูดคุยกัน
ใช่
เยอะๆนะคะ
ใช่คุ้มค่ากับชีวิตวันหนึ่งอ่าอ่า
มาเรียนรู้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ใช่
นะคะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแต่ทีเนี้ยพอมาถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าคือทำทำสวนด้วยดูแลทุกอย่างเลยมีการเรียนรู้มีการท่องเที่ยวด้วยมีผลผลิตจำหน่ายด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก็บยังไงไปขายที่ไหนยังไงบ้าง
ก็จริงๆจะมีตลาดอยู่ในกรุงเทพนะคะอยู่ที่อาคารสสสประจำเลยนะที่สาทร
ค่ะ
อาคารสร้างเสริมกองทุนสร้างเสริมสุขภาพสสสทุกวันอังคารก็คือจะเปิดเป็น market เล็กๆในกลุ่มของเรามี
ค่ะ
ห้าหก สวนรวมของกันไปก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าช่วงก่อนเนี่ยก็จะมีหลายที่ไปที่โรงพยาบาล สองสาม ที่แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆที่เป็นกิจกรรมเครือข่ายกรีนทั้งหลายที่อยู่ในกลุ่มแต่ว่าพอช่วงหลังมันไม่ค่อยมีเวลาไปก็อาจจะแพ็คแล้วก็เอาของไปส่งให้กับทางผู้จัดหรือว่าเพื่อนๆในเครือข่ายก็คือส่งเขาไปเลยเขาเรียกว่าขายส่งแพ็คไปให้เขาเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ เพียงพอไหมคะสำหรับของที่เราไปแต่ละครั้งแต่ละสัปดาห์
อืม ก็พอดีอยู่อะค่ะ
พอดีอยู่เนาะ
<laughs> พอดีเพราะว่ามันเหมือนขายปลีกเองก็วันอังคารเนาะอีกส่วนหนึ่งถ้าขายส่งเราก็ส่งไปจะจากได้วันไหนอ่ะเช่นจะมีงานศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็แพ็คไปเลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
มีมันมันไม่ใช่แต่ของสดเนาะมันต้องเป็นของแปรรูปด้วยเพราะของแปรรูปเนี่ยมันจะทำ
อืม
value หรือทำราคาได้เยอะ
ค่ะ
อ่ามันก็จะทำให้มูลค่า ต่อครั้งของการต่ออาทิตย์เนาะที่ได้เงินเข้าสวนเนี่ยมันเพียงพอที่จะอยู่ในรายจ่ายภายในครอบครัว
ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงกับโลดโผนร่ำรวยเนาะอาชีพแบบนี้เราต้องเข้าใจกันอยู่ก่อนนะว่าความพอเพียงความพอดีแน่นอนรายจ่ายเราไม่เยอะเพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีแต่มันก็เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีทั้งต้นทุน มีทั้งค่าใช้จ่ายต่างหากที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ช่องทางในการติดต่อสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาที่นี่ หรือว่าอยากจะซื้อสินค้า มันมีช่องทางติดต่อยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีเพจ Facebook ค่ะชื่อนี้เลยสวนย่าชุเกษตรธรรมชาตินี่เลยค่ะก็เข้ามาในนั้นก็จะมีทั้งแผนที่เดินทางมาเบอร์โทรศัพท์นัดหมายแล้วก็ในนั้นก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแคตตาล็อก
ค่ะ
พวกผลผลิตต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมีทริคที่สอนด้วยเพราะว่าเราก็ชอบอัดคลิปว่าอ๋ออธิบายให้เข้าใจว่าเออรูปแบบสวนแบบนี้แต่ละวันเดลี่มันมีเรื่องอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ
หรือเอาผลผลิตมาแปรรูปรูปแบบต่างๆที่เราพยายามออกแบบอาหารฟิวชั่นและการแปรรูปยุคใหม่ เออมันมีขั้นตอนทำยังไงก็ในนั้นก็จะมีคลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
ใช่เพจ Facebook
เดี๋ยวจะขึ้นให้คุณผู้ชมด้านหน้าจอทีวีนะคะสนใจก็เข้ามาเรียนรู้กัน
ค่ะ
ชะโงกดูไม่ต้องมา
<laughs> ชะโงกทัวร์
<laughs> ฝากคุณผู้ ชะโงกทัวร์ไม่ต้องมานะคะ
โทรมาคุยก็พอแล้วก็ดูเฟซเอา
สองถึงสามชั่วโมงนะคะ
เออ
ถึงจะมาที่นี่แล้วจะมาเรียนรู้พูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายจะให้พี่ชูฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านนิดหนึ่ง ตอนนี้บางท่านเขาเรียกว่า อาจจะมองดูว่าการทำแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้ผลตอบรับอะไรที่มันแบบเลิศเลอ perfect มากเท่าที่ควร อยากจะให้พี่ชูเป็นเป็นต้นแบบให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ว่า เอ้ย อันนี้มันมันตอบโจทย์เราได้นะ ทั้งสุขภาพแล้วก็ทั้งการใช้ชีวิตอยู่อย่างไรได้บ้างค่ะ
อืม
เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะคือจริงๆมันต้องคืออย่าไปรอพร้อมนะถ้าใครรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจและอยากอ่ะ ค่อยๆทำไปคือปลูกต้นไม้ยังไงก็มีความสุขเพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งแต่ว่าทีนี้ถ้ารูปแบบที่มันจะยากขึ้นไปอีกก็คือเราต้องยังชีพกับมันนี่แหละมันก็ต้องลงลึกไปเรื่องของการศึกษาเรียนรู้กันนิดนึงทีนี้มันมีพื้นที่ให้เราเรียนรู้เยอะเราก็ต้องเปิดหูเปิดตาเรียนรู้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรียนรู้แล้วกลับมาปฏิบัติทดสอบทดลองด้วยตัวเองบางคนเนี่ยที่มาเนี่ยโอ้โหเรียนรู้มาเป็นสิบปีเลยแต่ไม่กล้าทดลองสักครั้งหนึ่งความรู้ท่วมหัวมันก็ไม่สำเร็จอ่ามันเหมือนหลักพุทธศาสนาเนาะต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ไปปฏิบัติทำไปเรียนรู้ไป แล้วมันก็จะค่อยๆเขาเรียกปล่อยให้มันสอนเรา อืมอันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบตกผลึกแล้วนะปล่อยให้ต้นไม้มันสอนเราเออเราอย่าอหังการมากมนุษย์ปล่อยให้ธรรมชาติสอนเราให้ได้เอออย่าอย่าแข็งแข็งเกิน เราจะทำให้มองเขาแล้วเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็กลับไปมองใหม่ไม่มีวิธีอื่น <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่
นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้นะคะ สนใจมาได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณพี่ชูเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ